ยายา ว่าแต่ไอ้ของน้ำมันดอกทานตะวันนี่ เราค่อยไปหาแล้วกัน ลุงเอาน้ำเปล่าไปแทนไหมเนี่ย เอาน้ำเปล่าแทนไหม <laughs> ไม่ได้ โอ้โห อ๋อ เปิดไม่ได้อะ น่าจะต้องมีอุปกรณ์มาเปิด อันนี้ได้ปะ อันนี้มีอะไร เออ มีฝักบัว ฝักบัวใส่น้ำ แล้วก็มาลอง อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เราใช้ครีมอันนี้มาขันน็อตได้ อ๋อ ถ้าเรามาขันน็อตตรงนี้ โอ้ เราต้องมีเพลง อ้าว ไม่ใช่ ถ้าเรามีเพลง ตำรวจก็จะมา แล้วก็ แล้วก็จะมาจัดการเราป่ะ ใช่ป่ะ อืม อ้าว อะไร เอ้ย เอา อย่าขโมยของเราสิ อ๋อ เอ อ๋อ ไม่มีเพลงก็เลยอยากได้เสียงที่เป็นเสียงไขน็อตแทน ถ้าได้เสียงไขน็อต ไอ้ตัวนี้ก็อาจจะลงมาให้เราได้ มั้ง ไอ้วะ ซับซ้อนจัง ไม่คิดอะไรยากจังเลยอะ ไหนมีของให้เราจิกป่ะ อ๋อ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวเพลงที่โดนขโมยไป อ๋อ ตรงนี้มันเชื่อมกันหมดเลยนี่หว่า อันนี้ทำอะไรได้ป่ะ เดี๋ยวเราต้องลองเผื่อมีของอะไรที่เก็บแล้วได้ประโยชน์ อืม อันนี้มัน ท่ออะไรไม่รู้ สรุปคือว่า อย่างงง <laughs> นี่ล่ะ อ๋อ ใส่ฝักบัวไม่ได้ ต้องมีน็อตสามอัน อะไรวะเนี่ย อ่ะ เก็บของมาก่อนแล้วกัน ต้อง ต้องไขน็อตสามอันเหรอ นี่ไง แล้วเราต้องไขไปทางไหนวะ คิดว่าเราต้องไปเอาของไอ้ตรง ไอ้ตรงหน้าบาร์ บาร์น้ำมันอะ เออ แล้ว แล้วเราค่อยมาจัดการไอ้ข้างล่างตรงนี้ คิดว่านะ แต่ของไอ้ข้างล่างนี่ต้องใช้เยอะมากเลย เราลอง เราลองกดทุกอันเลย เผื่อมีอะไรที่เราใช้ประโยชน์ได้ อุ๊ย เฮ้ย หยิบอะไรมา ทำไรอะ เมื่อกี้แอบทำอะไร เมื่อกี้หยิบอะไรอะ แอบหยิบอะไร เรามองไม่ทัน อืม อุ๊ย เอ้ย อันนี้จิกมาได้ ลอง ลองผสมทุกอัน นี่ล่ะ ไม่ได้ ไม่มีอันไหนผสมกับใครได้ อ๋อ มัน มันทำให้แตกได้ อ๋อ เมื่อกี้เราไปเคาะโคมไฟนี่เอง แล้วเคาะโคมไฟแล้ว แล้ว แล้วเอาอะไรไปไขได้ปะ ไม่ได้ คุณยายช่วยเราด้วย ตอนนี้เรางงมาก ไหนไม่ดู สรุปตอนนี้เป้าหมายของเรามันคืออะไรนะ อะไรเนี่ย เอ๊ะ มีอะไรใส่ได้ปะ ไอ้เกลียวๆตรงนี้ล่ะ ไม่ได้ ไอ้นี่ล่ะ โอ้ อ๋อมันเป็นที่ไขลานนี่เอง เอ๊ะ เอ้า หมุนได้ เอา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 เราต้อง เดี๋ยวเราลองหมุนให้ตรง เฮ้ย สัญลักษณ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ คุณ หมวก หมวกแขก ฮัลโหล ช่วยเราด้วย ตอนนี้เราต้องทำอะไรก็ไม่รู้ เนาะ เขาก็อาจจะไม่รู้เหมือนกัน นี่เราเพิ่งคิดได้สัญลักษณ์ตรงเนี้ย มัน มันคือไอ้นี่ไง เนี่ย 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 อันนี้แปลว่าถ้าสามรูปนี้ต้องชี้ไปเลขเจ็ดหรอ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ อันนี้มันชี้ไป มันไอตัวซิกมาป่ะใช่ไหม อ้าวเมื่อกี้เลขเก้าก็ถูกแล้วนี่ แต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อะไรไม่รู้ โด เราค้างไว้เลขเก้าก่อนแล้วกัน เราว่าเราลงไปเคลียร์ด่านข้างล่างดีกว่า เพราะว่าข้างล่างมันมีอะไรที่เรายังไม่เคลียร์เยอะ เฮ้ย อันนี้มันมีรูป รูปล็อกแปลว่ามันต้องทำอะไรได้นะ เฮ้ย เฮ้ย มันคือเส้นใย อ๋อ มันเป็นใยดัก ดัก เป็นกาว เป็นกาวดักแมลง ไปทำอะไรวะ เฮ้ย มันผสมได้ปะ ไม่ได้นะ quest เรามีอะไรอ่ะ อ๋อ quest เราตรงนี้ก็คือให้วงดนตรีแสดงได้ เอา เอา เอานี้ไปช่วยแสดงไหม ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ ไม่มีใครอยากได้แมงวัน <laughs> เรามีแมงวันนะครับ นะครับ นะครับ อ้าว อ๋อ เราให้คุณเจ้าของบาร์ได้ เจ้าของบาร์ก็เลยไล่แมงวัน ไปไป ชิวชิว ชิวชิว แล้วเราทำอะไรได้วะ อ๋อ เราก็เลยขโมยถังมาได้ ไม่ดีนะ อย่าขโมยของนะทุกคน อันนี้ อันนี้เป็น game เฉยๆ เราไม่ควรขโมยของนะเจ โอ้ ทีนี้เราก็ได้กองละ อันนี้ โอ้โอ้ คุณป้าบอกหนวกหูเว้ย ป้าคนนี้ต้องเป็นเหมือนฉันตอนนี้แน่เลยที่กำลังหนวกหูเสียง <laughs> เสียงวงดนตรีแถวบ้าน <laughs> เมื่อกี้เขาโยนอะไรมา นี่ป่ะ เขียวๆ อย่างเอ้ย ไหนผสมอะไรได้ป่ะ ผสมไม่ได้สักอันนะ ว่าแต่เนี่ยไอ้น้ำดอกทานตะวันเราจะไปหามาจากไหนวะ แถวนี้ไม่เห็นมีดอกทานตะวันเลย เอ๊ะ มันมีประตูนึงนี่หว่า ตู้เหมือนเป็นร้าน เอ้ย ไม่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  อย่าเพิ่งขึ้นไปกลับมาก่อน เรายังไม่เสร็จงาน ว้าย รีบเดินไปแท้ เฮ้ย เอาหยุดทำไม กินกินผักไหม ไม่มีใครกินผัก เหลือแค่ตรงนี้แหละ เราคงต้องเล่นให้ผ่านละมั้ง เพราะมันเหลือแค่อันนี้ละ เดี๋ยวเล่นก็ได้ เฮ้อ ดักทางไว้หมดแล้วว่ะ โอ้ย โอ้ย อ้าวสวยแล้ว โอเค เฮ้ยอีอ้าย ว้าว ชนะแล้ว หลังจากเล่นมาสามร้อยรอบ โอ้ยในที่สุด ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ โอ้ยดีใจยิ่งกว่าตอนวันรับปริญญาอีกขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกคนที่ทำให้เรามีวันนี้ในที่สุดเราก็ได้ชนะแล้ว อ๋อเราได้หมุดมา ฮ่าโอ้ยดีใจ โอ้ยเหมือนเล่นจบ game ไปแล้วเลยแต่จริงๆยังไม่จบนะ <laughs> อันนี้หมุดน่าจะเป็นหมุดที่เอาไปให้แซกโซโฟน นั่นเป็นสีอ้าวมีอีกอันหนึ่ง ห้าอันใช่ปะ เย้ ไว้แล้วชนะแล้วเด้อว้าฮ่าฮ่าเอาไม่เล่นแล้ว <laughs> ไม่เอาไม่เล่นแล้ว เราเอาหมุดมาให้ เราเก่งเป้า เราไปเล่นกับลุงคนนั้นมาตั้งสิบรอบแล้วนะ โอ้ เสียงแซกโซโฟนก็เพราะนะ คุณป้าก็คือไม่ไหวแล้วเว้ย อ๋อโอเค เราเราได้อะไรมา คุณป้าเราขอนะอะไรไม่รู้ ทำอะไรได้อะ น่าจะเป็นวิทยุ เฮ้ยหรือว่าเรา เราเอาวิทยุไปให้ ไปให้ น็อต ไปให้น็อตฟังเพลงได้ไหม เดี๋ยวมาสรุปตอนนี้เราเหลือน้ำมันทานตะวันแล้วก็เหลือเรื่องนาฬิกาของคุณป้า สองอย่างแล้วก็เหลือเรื่องเพลงของน็อตสามอย่าง นี่เราเอาวิทยุมาให้นะตรงนั้นเป็นปลั๊กไฟเป้าอาจจะเสียบปลั๊กได้นะ นี่นี่นี่ อ๋อไม่ได้หรอ ทำไมล่ะ หรือว่าเราต้องหาทางเอา หาทางเอาเครื่องเล่นเพลงกลับมา อ๋อแปลว่าเราต้องเอาเครื่องเล่นเพลงมาแลกกัน อืม แล้วภารกิจที่เราควรทำคือเอาเครื่องเล่นเพลง เดี๋ยวนะอันนี้มันปลูกดอกไม้ได้ไหมไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว อ๋อไอ้นี่มันต่อกับฝักบัวข้างบนใช่ป่ะ อ๋อถ้าไม่มีฝักบัวน้ำก็จะไม่ไหล ซึ่งต้องใช้ ซึ่งต้องใช้ไขควงสามอัน สรุปตอนนี้หรือว่าที่เราต้องทำก็คือหาไขควงสามอัน แล้วก็ ต้องเอา โอ้ ต้องเอาไอ้กล่องเพลงกลับมา เฮ้ย อันนี้เราลองเป็นหก ไม่รู้อ่ะ หมุนมั่วไปเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย เกมนี้ก็คือมั่วไปก่อน <laughs> พ่อสอนไว้เนเจ เอาลุงยาม เอาลุงยามเข้าไปละ โอ้ทีนี้เราก็จะเข้าไปห้องนั้นได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วจะรู้ได้ไงวะว่าต้องหมุนมาเลขหกเหอะ งั้นเราลองหมุนทุกเลขเลย เดี๋ยวลองเอาให้ครบ อ้าว ไม่ลุงยาม เราต้อง เราว่าเราต้องล่อให้ลุงยามเข้ามานั่นแหละ แล้วเราก็จะได้เข้าไปในหอตรงนั้นได้ เราลองหมุนครบทุกอันแล้วนะ มันไม่มีอะไรอะสรุปอันที่มีก็คือมีแค่เก้ากับหก ถ้างั้นอะ เอ้ยไม่ใช่ อ้าว เอาทำไมไม่มาแล้วล่ะ เอาเราเราหมุนเลขหกแล้วไงทำไม อ๋อ มันเปลี่ยนได้นี่หว่า อ๋อ เปลี่ยนมาเป็นรูปนี้แทนมันเลยไม่หกแล้ว อ๋อ ถ้าเป็นรูปนี้ อาจจะต้องเป็นเจ็ดเหรอ เดี๋ยวลองดิ เออเจ็ด ไง คุณยาย เอาคุณยายเดินเข้าไปแล้ว เฮ้ย มันมีใบลับๆซ่อนอยู่ คืออะไรเนี่ย หก รูปพระอาทิตย์ไม่ใช่หก คนงง ยังว่า แงทำไงลุงยามถึงจะออกมาอีกรอบ หุยเราพลาดแล้ว อ๋อ นี่ พอครบรอบสิบสองมันจะมันจะวนไปเรื่อยๆ อ๋อ เราเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะให้ลุงยามออกมา มันต้องเป็นเลขไหนวะ ของลุงยามคืออันไหนเหอะ งั้นเราลองหมุนไปอันนี้แล้วกัน ซิกมา ซิกมาคือหก อ๋อ ซิกมาก็คือของลุงยาม เห็นนะ โอ้ ต้องหมุนไปเยอะอยู่วะเนี่ย หนึ่ง โอ้ <laughs> ช่วยด้วยจ้า อ่ะ โอเค ลุงยามลงมาแล้ว โอ้ย ตอนนั้นเราก็น่าจะเข้าไปจะได้เร็วๆ แต่ก็โอเค เราเข้าใจกลไกมันละ สบายใจ ไปเลย เงี้ยเงี้ยเงี้ย ไหนขอแอบขึ้นไปหน่อย เผื่อมีของให้เรา อ้าว อ้าว เหม็นมีอะไรเลย จิกมาได้เปล่า โทรโข่ง โทรโข่งมาทำไมอ่ะ โอ้ อ๋อใส่นี่ได้นี่เอง เราลองเอาเครื่องดนตรีไปให้ไปให้น็อต ฟังแล้วกัน โลน็อต เราเครื่องดนตรีมาให้แล้ว เอาไม่ได้อีกเหรอ นี่ไง นี่ เยี่ยม มามาฟังเพลงกัน ชาชาดา ดดดดมันเป็นเพลงแรปเหรอ <laughs> ท่าเต้นน้อง <laughs> มา แล้วจะมาช่วยงานเราได้ยังเราเพลงมาให้แล้วนะ เย้ขอบคุณครับโอ้ อุ้มกันมาเป็นเจ้าหญิงเลย <laughs> ขอบคุณครับมาไขให้หน่อยเย้ ว้าวอู้น้ำท่วม แก๊งมาเฟียเล่นไพ่ก็เลยซวยโดนน้ำท่วมไปเลย ฮ่าฮ่า อ๋อเราได้อันนี้มาสองอันแล้วเยี่ยมมาก แก๊งมาเฟียลอยน้ำอยู่ อย่างนี้แปลว่าเราช่วยเมืองได้แล้วใช่ไหมเนี่ยหรือเปล่าไหนเก็บของได้ไหม เก็บไม่ได้อะ อืม ไหนเราทำอะไรได้ต่อ เราต้องทำอะไรอ่ะ ปลูกดอกไม้ได้ยัง <laughs> จะปลูกดอกไม้อย่างเดียวฉันว่านี้ต้องเป็นดอกทานตะวันแน่ๆเลย อันนี้ล่ะ มันทำอะไรไม่ได้ บอกหน่อยเราต้องทำอะไรต่อช่วยเราด้วย น็อตน็อตช่วยเราด้วยเราต้องทำอะไร หรือว่า ในหนังสือมัน จะมีอะไรที่บอกเราได้หรือเปล่าวะ นะ อ๋อ มันเปิด มันเปิดหน้าอื่นได้ โอ้ยแล้วแล้วคืออะไรเนี่ยแล้ว เราฉันจะเข้าใจไหม โอ้ยอะไร ทำไมมาดูยุ่งยากจัง โอ้แต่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 คืออะไร โอ้ยฉันดูไม่ออกหรอกเด้อ อะไรหมุนหมุน เป็นโครงสร้างอะไรสักอย่างแล้วก็มี หุ่นยนต์คอยช่วยโอ้ เฮ้ย โอ้ยมาอยู่นี่เอง ไหนดูสิอ๋อเหมือนเดิม ทีนี้เราต้องใช้ไขควงสามอัน ก็จะต้องมาจัดการตรงนี้แหละ ทีนี้ใช้กับอันไหนแล้วเนี่ย อุ้ยเราจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ย มัน เหมือนไอ้ตรงข้างบนดำๆมันจะเปลี่ยนนะ อ๋อเราอาจจะต้อง ทำให้มันเป็นสีดำหมดเหรอ อ๋อหรือว่าเราต้องดูท่อที่มันต่อกันเหรอ อันนี้มันเป็นท่อใหญ่นะ ถ้าตรงนี้หยุด ตรงนี้ก็น่าจะไปต่อไม่ได้ เอ๊ะ มันมีลูกศรขึ้นข้างบน แปลว่าเราว่าน่าจะอันนี้แหละ ที่ห้ามขึ้นข้างบน แล้วมันต่อกับอันไหนบ้าง อืม แบบว่าน่าจะใช่นะ ใช่แหละ มันน่าจะต้องกันน้ำทุกอันไม่ให้ ต้องลองดูว่าไอ้ฝักบัวข้างบนมันจะยังใช้ได้ไหม อ้าว อ๋อ ยังมีน้ำอยู่ แปลว่าถ้าน้ำตรงนี้หยุดไหลมันค่อยจะ แปลว่าเราทำถูกอัน เราปิดตรงนี้ ก็จะเหลือ โอ้ อันนี้มันหลายทางเลย หุย หุย ยาวเกินไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย นี่ปิดได้หมดเลยนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือลองมั่ว <laughs> สรุปก็คือฉันลองมั่วไปเรื่อยๆจ้า แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นทางน้ำปิดนั่นแหละ ว่าปิดยังไงให้น้ำมันไม่ไปทางเนี้ย ซึ่งตรงนี้ก็คือ เออ เออ ก็ ก็ปิดน้ำแหละ เออ อ่ะ โอเค <laughs> ถ้าใครว่างอยากไปนั่งไล่ดูก็ไล่แล้วกันนะ แต่ว่าฉันจะเหนื่อยแล้ว ถือว่าเดาถูกแล้วกัน ดวงก็เป็นความสามารถอย่างหนึ่งนะจ๊ะ คนเข้าข้างตัวเองเลย <laughs> ตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้นะ เราว่ามันน่าจะขึ้นจากด้านบนได้แหละ เพราะจำได้ตอนนั้นน่ะที่ไปตรงฝักบัว แล้วเวลาเอาเมาส์ไปชี้อ่ะ มันมีเครื่องหมายลงอ่ะ มันแปลว่ามันน่าจะมุดลงไปได้ เนี่ยเนี่ย แบบเนี้ยที่เราหมายถึง เนี่ย มันมีเครื่องหมายลง แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราลงไม่ได้ เพราะว่ามันมีน้ำจากฝักบัวไหลลงมา นี่ ตอนนี้เราลงมาได้แล้ว เจ โอ้